ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายจุดเข้า ช่วงข่าว NFP ของวันนี้นะครับ ก็วันนี้มีข่าว NFP ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมซูมเข้าไปนะครับ ตอนนี้ สองวันที่ผ่านมากราฟ sideway อยู่อย่างนี้นะครับ ไม่ไปไหนเลยครับ รอข่าว NFP ครับ สะสมแรงนะครับ แล้วก็ ก็เลยไม่ได้เทรดนะครับ ช่วง ที่ผ่านมา ข่าว NFP อันนี้แท่งนี้เขาพึบมาแท่งเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู สี่ ชั่วโมงกันนะครับ สี่ ชั่วโมง ซูมนิดนึงครับ ผมปรับกราฟนิดนึง นี่เห็นไหมครับที่เขาเล่นอยู่ในกรอบนะครับ ก็ เขาผึบลงมาแท่งนี้ครับ จะสวยกว่านี้นะครับ ถ้าเขาถ้าแท่งนี้ ถ้าแท่งนี้ จบ ปลายไส้ทางด้านซ้ายเห็นไหมครับ แบบปิดเต็มแท่งอย่างเงี้ยครับ จะสวยกว่านี้ ผมจะมั่นใจกว่านี้ครับ ว่าจะลงแรง เพราะว่าเขาปิด ใต้ไส้แท่งนี้นะครับ ระดับ สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็จะเป็นจุดเข้าได้นะครับ เพื่อที่จะลงต่อ แต่ทีนี้ผมก็เลยไม่ค่อยได้สนใจนะครับ เพราะว่าเขาเขาไม่ได้ปิดที่ปลายไส้แท่งนี้ครับ เขาปิดโซนนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันหนึ่งชั่วโมงนะครับ หนึ่งชั่วโมงก็ เต็มแท่งเหมือนกันครับ แต่จุดที่ผมเข้าเพราะว่า เราไปดูกันที่ สิบห้า นาทีนะครับ สิบห้า นาทีแท่งนี้ครับ เห็นไหมครับที่ผมตีเส้นเหลืองไว้ก็คือปลายไส้ของทางด้านซ้ายที่เราดูกันเมื่อกี้นะครับ อันนี้ผม เฝ้าแล้ว เห็นตรงนี้นะครับ แล้วก็แท่ง สิบห้า นาทีเขา ขึ้นมาทำไส้เห็นไหมครับ ไส้ทางด้านซ้ายนะครับ ไส้นี้ไส้นี้ ไส้เล็กๆเนี่ยครับ เขาขึ้นไปทำไส้เสร็จปุ๊บ แล้วเขาก็ลงมาเบรกที่ปลายไส้ทางด้านนี้ครับ อันนี้เป็นจุดเข้าผมนะครับ จุด impulse นะครับ แต่พอหลังเขาพึบลงไปประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ จุดนะครับ เขาเด้งกลับมาครับ เพราะว่าแล้วผม ผมรีบไปหน่อย ตั้งไว้ที่ตั้ง stop loss ไว้ที่จุดคุ้มทุน ก็เลยโดน stop ออกแล้วก็ลงอีก หกร้อย จุดครับ เดี๋ยวคราวหน้าผมต้อง stop ไว้ที่โซนนี้แล้วก็รอแท่ง สิบห้า นาทีจบแท่งนะครับ หรือว่าใกล้จบนะครับ หรือว่าถึงเป้า อันนี้เป้าผมนะครับที่ตีไว้ ก็ลงมาถึงพอดีนะครับ เป้าผมก็ดูจากทางด้านซ้ายระดับ สี่ ชั่วโมงนะครับ เห็นไหมครับ ปลายไส้ของแท่งนี้ อันนี้คือเป้าผมนะครับ ก็ลงมาถึงแล้วนะครับ แล้วก็ ไม่เป็นไรครับ โดน stop loss ไปครับ อย่างน้อยก็ไม่เสียตังค์นะครับ ไว้คราวหน้าวันจันทร์หรือ น่าจะวันจันทร์ถ้ามีจุดเข้าหรือเดี๋ยวผมมาอธิบาย ให้ฟังอีกนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีนะครับ ขอบคุณครับ